สวัสดีครับ ผมชื่อนิกรครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตใหม่ของผม ผมยังไม่รู้เลยว่าที่โรงเรียนใหม่ของผมนั้น ผมจะได้เจอกับมิตรภาพดีๆกับเขาหรือเปล่า
อ้าววันนี้อาจารย์จะมาแนะนำเพื่อนใหม่ให้พวกเราได้รู้จักนะครับ เป็นสามเณรบวชใหม่สดๆร้อนๆนะครับ ชื่อนิกรกระสาย นิกรทักทายเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับ
เอาล่ะอาจารย์หวังว่านิกรจะเป็นเพื่อนที่ดีกับพวกเรา และพวกเราก็จะเป็นเพื่อนที่ดีกับนิกรนะครับ นิกรตรงโน้นที่ว่าง นั่งเลยครับ อ้าว
ผ่านไปตั้งหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ชีวิตผมก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมอยู่ทุกๆวัน ผมยังคงไม่มีเพื่อน และยังคงโดนเพื่อนแกล้งอยู่ตลอดเวลา
อย่างที่เรารู้นะครับว่าทักษะภาษาอังกฤษ ที่เราจะต้องจำเป็นจะต้องเรียนก็มีฟัง listening นะครับ listening พูด speaking อ่าน reading เขียน writing นี่คือสี่ทักษะสี่อย่างของการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับวิชาภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่เราจะต้องเรียนเราอาจจะเคยเคยได้ยินมาว่าภาษาอังกฤษไม่ใช่ แค่เราเราไม่จำเป็นต้องเรียนนะครับแต่แต่ถ้าเกิดเรามอง ย้อนกลับไปในยุคประวัติศาสตร์เรารอดมาได้ก็เพราะภาษาอังกฤษยุคของพระสมัยพระนารายณ์เนี่ยที่ที่ท่านใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับฝรั่ง เพื่อที่จะต่อกรใช้อุบายใช้อะไรในการที่จะช่วยเหลือประเทศให้อยู่รอดได้เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษเป็น เรานะครับเราอยู่รอดได้ก็เพราะภาษาอังกฤษไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะ อยู่รอดได้เอาละวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ วันนี้เวรใครทำความสะอาดครับ อ่าโอเคทำความทำหน้าที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับความสะอาด ในห้อง
เฮ้ยเจมส์แกทำคนเดียวนะเว้ย
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริงที่ได้จาก เจ็บปวดทรมานลึกลงข้างในใจ โอ้ความเหงา มันจะหนาวมันจะยาวนานและทุกทน รอคอยใครบางคนหยุด มัน
สมหน้าเจมส์แม่งหวะแม่งทำเป็นคนเดียวคนเดียว
แล้วไง
เจมส์โดนแกล้งอีกแล้ว
เราไปช่วยเจมส์กันดีกว่า
เจมส์มา เราช่วย จากมุมมุมหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดมิตรภาพดีๆขึ้นกับผม แต่ในวันนี้ผมก็รู้แล้วว่า สิ่งที่เรียกว่ามิตรภาพนั้นไม่ได้อยู่ไกลจากเราไปเลย เพียงแต่เราเปิดรับมันไว้เท่านั้นเองครับ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่